ทุกๆวัน ร่างกายของเราต้องการพลังงานและสารอาหาร กล้วยคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันน่าทึ่งภายในตัวเรา เมื่อกล้วยถูกย่อยในกระเพาะอาหาร มันพร้อมที่จะปลดปล่อยสารอาหารสำคัญ จากกระเพาะสารอาหารจะเดินทางสู่ลำไส้เล็ก ที่ซึ่งการดูดซึมจะเริ่มต้นขึ้น โพแทสเซียม แมกนีเซียม และวิตามินต่างๆ เข้าสู่กระแสเลือดอย่างรวดเร็ว พลังงานและสารอาหารจากกล้วย ถูกส่งตรงไปยังทุกส่วนของร่างกาย เปลี่ยนให้เป็นพลังงานบริสุทธิ์ที่ทำให้คุณรู้สึกแข็งแรงและสดใส วิตามิน บี หก และแมกนีเซียมในกล้วย ช่วยบำรุงสมอง กระตุ้นการทำงานของนิวรอนทำให้คุณมีสมาธิและความคิดปลอดโปร่ง โพแทสเซียมคือหัวใจสำคัญของกล้ามเนื้อ ช่วยรักษาการทำงานของเซลล์ ลดอาการอ่อนล้า และป้องกันตะคริว ไฟเบอร์ในกล้วย ช่วยหล่อเลี้ยงจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ สร้างสมดุลให้ระบบย่อยอาหาร ทำให้ลำไส้แข็งแรง และผลลัพธ์สุดท้ายคือ พลังงานที่พุ่งพล่านจากภายในสู่ภายนอก กล้วยช่วยให้คุณพร้อมสำหรับทุกกิจกรรม แต่หากทานมากเกินไป กล้วยบางครั้งอาจทำให้เกิดอาการไม่สบายตัว เช่น ท้องอืด มีแก๊สในกระเพาะ แม้มีประโยชน์ แต่กล้วยก็มีน้ำตาลธรรมชาติ หากบริโภคมากไป อาจส่งผลต่อน้ำตาลในเลือดได้เช่นกัน